สวัสดีค่ะ Hello everybody. Come to join with me today. I'm so happy today because I feel fine today. I feel good. Hello 大家好，又見到我啦，田雞仔啊！今日你食嘢啊，大家มาเด้อมากินค่ะ มากินชูชิจ้าพี่น้องมาข้าน้อยขอคารวะนะคะ กบน้อยขอคารวะนะคะ ขอคารวะขอคารวะทุกทุกท่านทุกทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ มาจ้า ว้ามีแหงหลาย มีแหงหลายจ้ามีแหงหลาย วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้อากาศดีอารมณ์ก็จะดีหน่อยนะคะ อากาศไม่ดีก็จะเจ็บจะป่วยนะคะ ป่วยเป็นอาทิตย์ ป่วยเป็นป่วยไปแปดวันจ้ะ ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ออกมากินข้าวให้ดูนะคะ เพราะว่าป่วยจ้าป่วยเกือบสิบวันนะคะ เป็นไข้หวัดจ้าพี่น้อง อันนี้หายแล้ววันนี้หายหายเป็นปกติแล้ว หายดีแล้วจ้ะ วันนี้ก็จะมากินตามปกติแล้วนะคะ 病咗差唔多十日啦，病咗啊，感冒啊，發燒感冒啊，所以就冇出嚟拍片俾大家睇啦，係啦，咁啊今日就 OK 啊，今日正常啊，今日正常啊，出嚟拍片啦嚇，見下大家啦，咁掛住啊，大家有冇掛住我啊？我好掛住大家噶，真係噶嚇，你食壽司啊，大家嚟啦，你食嘢好肚餓，今日第一餐食，วันนี้ก็จะไปกิน กินเป็นมื้อแรกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หลังจากป่วยไปหลายวันกินอะไรก็ไม่อร่อยนะคะ วันนี้ก็เป็นปกติดีแล้ว หายดีเป็นปกติแล้วนะคะ ก็เหตุการณ์ปกติดีทุกอย่างแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมากินนะคะ ป่วยเกือบสิบวันนะคะ ป่วยเกือบสิบวันเป็นไข้เป็นไข้หวัดจ้า กินข้าวกินอะไรก็ไม่อร่อยเลยจ้าพี่น้อง วันนี้วันนี้ปกติดีแล้วก็โอเคจะมากินนะคะ มาจ้า อืมแซ่บหลายชูชิจ้าชูชิจ้า มากินด้วยกันค่ะ มากินด้วยกันค่ะ วันนี้สวยไหมคะ วันนี้คอยงามบอวันนี้คอยงามบอวันนี้สวยไหมคะ วันนี้สวยไหมคะ <laughs> 今日我覺得我自己特別靚啊！今日啊，วันนี้จะสวยเป็นพิเศษนะคะ วันนี้สวยที่สุดแล้วนะคะ <laughs> อืมอร่อยแซ่บหลายแซ่บหลายอีกเป๊กหนึ่ง วันนี้อากาศดี อารมณ์ก็ดีด้วยนะคะ 今日天氣靚，個人都特別心情靚。嗯，嚟啦，เป๊กที่สองนะคะ จังซีมาจังเซฟ ต้องแบบนี้มาถึงจะอร่อย มากินด้วยกันค่ะ มาเด้อ มาเด้อ อร่อยค่ะ好食啊，好味啊，อร่อยจ้า มาเด้อ มาเด้อ มากินด้วยกันค่ะ แซ่บๆจ้าแซ่บๆ นานๆกินทีนะคะ ตอนนี้ลดความอ้วนได้หลังจากป่วยมาเกือบสิบวัน ตอนนี้ผอมมาลงมาหน่อยหนึ่งแล้วนะคะผอมลงมาหน่อยจ้า我病咗差唔多十日，我瘦咗誒兩寸，瘦咗兩寸啊！食唔到嘢啊，食嘢都冇味啊，成十日病咗十日，ป่วยเกือบสิบวันนะคะ กินอะไรไม่ได้เลยก็ลดความอ้วนไปในตัวนะคะ กบน้อยผอมไปลงไปแล้วจ้ะ ผอมลงไปสามสี่โล นะ กินของดิบๆมาต้องเป๊ก บ่เป๊กมันก็บ่เซฟ มาจ้า มาจ้า เลยละเลยละชีส 食壽司，食壽司。ใกล้จะเชียงแมงแล้ว เดี๋ยวจะไปไหว้ปู่ที่เชียงแมง วันเชียงแมงไม่อยู่บ้านด้วยจ้า ไปไหว้บรรพบุรุษ ไม่อยู่บ้าน มากินด้วยกันค่ะ มาด้วยแซ่บๆ ช่วยแคปหน้าจอหน่อยสิคะ แคปหน้าจอนะคะ <laughs> โอ้ย เผ็ดขึ้นจมูก วันนี้ไม่ว่างทำกับข้าวจ้ะ ไปซื้อก็มากิน ก็อยากตาห่างอะก็อยาก ก็อยากหัวหมองอะก็อยาก โจก้าโมเลยเจ๋งทรงเลยเจ๋งถิ่มปันนะ ผมตาห่างอะก็แบบ แต่ท่านที่เขาหยิบเสร็จเย่ วันนี้ก็จะเป็นอ่าวันนี้ก็จะยุ่งซะหน่อยนะคะตั้งแต่เช้าตื่นมานะคะก็จะยุ่งอยู่กับงานบ้านแล้วก็ทำกับข้าวทำขนมด้วยนะคะ ก็จะไม่ว่างนะคะเพิ่งจะมาว่างกินได้เป็นมื้อแรกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นมื้อแรกตอนเย็นก็ไม่กินแล้วจ้ะ ไปกินทักทายจ้ากินทักทายนะคะ หลังจากไม่ได้เจอกันมาเกือบสิบวันนะคะ อืม โอเค มาจ้ะ 祝大家開開心心今日啊！每一日都開心啊，最緊要開開心心啊！大家ขอให้ทุกคน happy ในทุกๆวันนะขอให้มีความสุขในทุกๆวันจะขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาทักทายกันนะคะ เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคราวหน้าจ้า ไปแล้วจ้าวันนี้กินทักทายนะคะ วันนี้นะคะ โอเคจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย。